นี่ต้องไปนู่นมา คอนเสิร์ต
ไม่มีไปที่ไหนด้วย
ได้
อืม
ก็เลยอยากให้ลูกค้ารู้พี่ว่าว่า มันเหมือน แต่จริงๆมัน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 ได้สองมุมเราเมี่ยง เมี่ยงปลาเผา
ปลากระพงตำบาร์
คอนเสิร์ตกันนี่มันพาเพื่อนกันมาหมดเลยให้อยู่รอไปก่อนเดี๋ยวสักพักค่อยไปส่งส่งแล้วก็กลับมา
มีอะไรขายบ้างครับที่แนะนำ
ครับ ที่แนะนำที่อยากจะแนะนำก็คือมีปลากระพงตำบานะครับพี่ปลากระพงตำบาเนี่ยเราจะแบ่งเนื้อปลากระพงทอดออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเราจะทำเป็น ลาบ ฝั่งหนึ่งเราจะทำเป็นยำนะครับพี่ครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆก็จะเป็น ปลาเผาเมี่ยงปลาเผาของเราเนี่ยเราจะให้ผักเยอะ ลูกค้า ทานผักไม่พอ
ครับ
เราก็เดี๋ยวเรามีเพิ่มให้ได้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับพี่ แล้วก็หลายๆอย่างครับหมูยอที่นี่ขึ้นชื่อมากพี่หมูยอเราอร่อยมาก
หมู
หมูยออร่อย
หมูยอเป็นไงครับหมูยอ
หมูยอคือเนื้อนี่ รสชาติของเนื้อหมูยอนี่จะไม่มีแป้งเลย
อืม
ทานไปเนี่ยคือจะเหนียวนุ่ม
อืม
อร่อยอร่อยครับ
อืมอืม แล้วอย่างปลานี่คือปลาอะไรนะปลา
อันนี้เป็นปลากระพงครับส่วนปลาเผาเนี่ยเราจะใช้เป็นปลานิลครับ
อ่าฮะ อืมอืมปลากระพงนี่เราก็เป็น
ครับพี่
อีกฝั่งหนึ่งก็คือ
ฝั่งหนึ่งเราจะทำเป็น
อืมอืม
ลาบครับเราจะทอดแล้วเอาเนื้อมาทำเป็นลาบฝั่งหนึ่งเราจะทอดแล้วเอาเนื้อมาทำเป็นเป็นลักษณะเหมือนยำ
อืม อืม อืม
ครับ
แล้วอย่างส้มตำเรามีส้มตำอะไรที่
ส้มตำเรามีครบทุกอย่างครับส้มตำตำไทยตำปูปลาร้าเลือกได้ครับตำไทยจะมีสองสไตล์สำหรับร้านเรา
เออเออ
ก็คือบางคนชอบตำถั่วลงไปเลยให้น้ำข้นๆ
เออ เออ
บางคนไม่ชอบทานถั่วก็จะตำเป็นตำไทยปกติอย่างเงี้ยครับ
เออ
ตำปูปลาร้าก็จะมีทั้งตำปูธรรมดาตำปู
เออ
ใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าตำซั่วตำป่า
เออ เออ
เอ่อมีมีมีเกือบครบทุกตำอะครับ
เออ
ครับ
อย่างปลาเผาที่มีน้ำจิ้มกี่อย่างครับส้มตำ
ปลาเผาเราจะมีน้ำจิ้มอยู่สามอย่างครับก็เนี่ยครับจะมีน้ำจิ้มตามที่เห็นจะมีน้ำจิ้มทั้งหมดสามรสชาติแล้วแต่เด็กทานผู้ใหญ่ทานหรือว่าบางคนชอบผสมกัน
อืม อืม อืม
ทานได้เลยครับ
อืม
สามารถผสมกันทานได้เลย
อืมแล้วนอกนอกจากเมนูมีเมนูอะไรแนะนำอีกครับ
มีเมนูอีกหลายอย่างครับมี
ครับ
พุงปลาแซลมอนคั่วพริกเกลือ
ครับ
อะไรพวกนี้เราก็มีครับมีต้มยำ เอ่อมี ผัดเผ็ดไก่บ้าน
ครับ
ครับมีอาหารหลากหลายครับอาหารธรรมดาอาหารอีสาน
ครับ
มีมีมีเกือบทุกเมนูครับมีหลายอย่างครับพี่
อืมอืมตอนนี้สมมติว่าใครอยากขึ้นมากินนะครับตอนนี้ร้านอยู่ที่ไหนแล้วก็เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับแล้วติดต่อได้ที่ไหน
ถ้าในช่วงนี้นะครับที่เปิดหลัง จากมีสถานการณ์โควิดมาเนี่ยช่วงนี้เราจะเปิด สิบโมงเช้าครับพี่แล้วก็ปิดสามทุ่ม
อืม
ครับแต่ถ้าในช่วงปกติก่อนหน้านี้เนี่ย เรานั่งดื่มได้ตามปกติเนี่ยเราก็จะขายดึกกว่านี้หน่อย
อืม
สี่ทุ่มห้าทุ่มบ้างอะไรเงี้ยครับพี่
อืมอืม
แล้วก็ตำแหน่งร้านเราเนี่ยตำแหน่งร้านจะอยู่ ถ้าสังเกตง่ายๆ คือก่อนเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเลย ติดถนนสุขุมวิทเลยครับ
อืม
ครับ
ครับอยากให้เชิญชวนมาคนมากิน
ก็อยากให้ลองนะครับ อยากให้อยากให้อยากให้ลูกค้าทุกท่านลองลองได้ได้ลองมารับประทานดู ติชมได้ทุกอย่างครับ อะไรชอบไม่ชอบอยากปรับแบบไหน ครั้งต่อไปมาอยากได้รสชาติแบบใดเพิ่มบอกเราได้เลยครับ อยากให้ทุกคนลองลองลองมาได้ได้ลองทานร้านส้มตำบาร์ของเราดูครับพี่
อืมอืม